สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องลินดาพารวย พาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอขายสวนมะขามหวาน เนื้อที่ 10 ไร่ 58 ตารางวา เป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอน ตั้งอยู่ตำบลบ้านโคก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ดินเกือบจะเป็นรูปสามเหลี่ยมเลยนะคะ ด้านหน้าติดทางลาดยางทางหลวงชนบท บ้านโคกสแกงาม หน้ากว้างของที่ดินประมาณ 29 เมตร หันหน้าออกทางทิศตะวันออก ด้านยาวของที่ดินติดทางสาธารณะอีกหนึ่งด้านค่ะ ด้านยาวประมาณ 179 เมตร หันหน้าออกทางทิศเหนือ ที่ดินจะต่ำกว่าระดับถนนเล็กน้อยนะคะ เขตนี้ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมค่ะ ไฟฟ้าพร้อมดำเนินการใช้งานอยู่ด้านหน้าที่ดินแล้ว มีต้นมะขามหวานอายุประมาณ 10 ปี ประมาณ 205 ต้น มะขามหวานพันธุ์ขันตีและสีชมพูค่ะ ต้นมะขามหวานมีความสมบูรณ์นะคะ แต่ก็ต้องมาบำรุงตัดแต่งสาวเพิ่มเติม จะได้มะขามหวานที่มีผลผลิตเก็บขายตลอดทุกปี ไม่ไกลจาก2ตำบลขนาดใหญ่ค่ะ อยู่ระหว่างกลางระหว่างตำบลบ้านโคกและตำบลห้วยใหญ่ มีเพื่อนบ้านอยู่ห่างๆกันค่ะ ห่างจากตลาดประมาณ 4.5 กิโลเมตร ไม่ไกลจากร้านค้าร้านสะดวกซื้อชื่อดัง ห่างจากโรงพยาบาลและศูนย์ราชการประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ อยู่ที่ประมาณ 18 กิโลเมตร เจ้าของลดราคาลงมาค่ะ จากปกติที่ประกาศขายอยู่ไร่ละ 259,000 บาท เหลือเพียงไร่ละ 210,000 บาท ถือว่าเป็นราคาที่ดีนะคะ และก็ยังเพิ่มเติมคือมีต้นมะขามหวานเป็นของแถมในที่ดิน เส้นทางเข้าออกสะดวกสบายมากค่ะ เป็นทางลาดยางตลอดเส้นทาง และที่ดินยังติดทางสาธารณะทั้งด้านกว้างและด้านยาว ดินดีวิวเขาสวยเหมาะสำหรับสร้างบ้านสวนสักหลังค่ะ สนใจนัดชมกันก่อนได้เลยค่ะ